สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจไทญ้อทุกคนนะครับเมื่อนี้ผมสิ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ผมมาหาแม่จราตอนแรงๆนะครับพอดี
ค่ะ
Fc เพื่อนฝากของมาให้เพื่อนหลดบอกว่าฝากให้แอดมินนำเด้อก็เลย บอกคุณแม่ว่าอย่าเพิ่งเปิด
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพื่อน
แมนค่ะ
ฝากส่งมาแบบกล่องบางใหญ่เลยอะ
ค่ะยกมือขึ้นนะ
ค่าส่งแบบน่าจะแพงมากเลยนะ
นัก
แมน
เดี๋ยวเราจะมาเปิดพร้อมกันนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณคุณ
ดวงกมล
ดวงกมลนะครับ อันนี้บอกออกบอกคุณดวงกมล
ค่ะ
ที่โคกกรวดจังหวัดนครราชสีมา
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเขาสิเปิดเบิ่งว่าเพื่อนฝากอย่างมาให้เนี่ยนะครับ เพราะว่าเพื่อนฝากบอกว่าเพื่อนฝากของดีโคราชมาให้
ค่ะ
อ่าแบบกล่องเนี่ยน้ำหนักน่าจะประมาณสิบโลอ่ะ
ค่ะ
ฝากนักกว่านี่คิว
สงสาร นักกว่าสิบโล
มีตัวเนี่ย
จนจนเพื่อนนั้นได้เอารถมาพีคุณโจรเลย
อืมเพื่อนฝากมาทางไหนโอ้กระเป๋า
ตัว ตัวใหญ่เลยละตัวใหญ่
โอ้โห
คุณแม่ต้องเปิดดูแล้วแหละ
เลย
ค่ะ
ฮะเปิดก่อนเนอะอ๋อ
อ๋อเป๋าชาย
ดูครับ กระเป๋า
ค่ะ
ใส่ไฟเบิ่งดูหาป่ายังสวยกระเป๋าหนังอีก มันมีมันมีสะพายอันนั้นอยู่หรือเปล่า
มี
ข้างใน
มันบ่
ออกละบี้ออกมาแล้ว
โอ้บ่มีค่ะบ่มี
อันนี้
ละบี้บี้เลย
กระเป๋ากระเป๋านี้
เพิ่นแยกใส่ห่อมาเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
รองเท้า
โอ้โห
อันนี้เบอร์อะไรลองใส่บ้างเหรอใส่บ้างเหรอใส่ได้บ้างตั้ง
ต้องใส่
มี
มีโคราช
มีโคราชเพิ่นบอกว่าฝากมาหกห่อฝากให้คนละสามหรือเปล่า
ค่ะ
จะได้
ไม่ได้
ฮะ
จะได้อยู่
ใส่เลยใส่บ้างเหรอหาใส่อันนี้เสื้อผ้าโอ้
เบือน
โอ้
เพิ่นแบบซักมาเรียบร้อย
ขอบคุณค่ะ
ลองเบิ่งดูหาเจ้า <laughs> หอมขนาดโอ้โหแบบสุดยอด Fc คุณแม่ มีแมสมาด้วย
อันนี้แมส
แล้วก็ชุด กระเป๋าอีกใบหนึ่งโอ้โห
โอ้โห
ขอบคุณค่ะก็เอาใส่
ว้า มีกระเป๋าน้อยอีกใบ
เลือก
สุดยอด
บี้ นี่แม่บี้
เลือกเอาน้ำกัน
บี้ละบี้ละบี้
ค่ะ
เบิ่งรูปก็นึกว่ามันกล่องน้อยๆนะ
ขนมนักเนาะ
แบบ
เสื้อผ้า
โอ้โห
ว้า ตัวดีๆนี่
ค่ะ
มีแต่ของแบรนด์อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคกางเกง
เกง
อ่า
เอวได้ ของวัยรุ่นมาก
กางเกงเป็นกระโปรงเนาะ
ต้องดำต้องดำเด้
อันแล้วเจ้าลองเทียบด้วยหามันส่วนสูง
สูงกว่าคน
ได้อยู่แหละถ้าเอาขึ้นทางเนาะ
ขา
โอเค นี่นะครับเป็นของฝากจาก คุณ
โคราช
แม่ดวงกมลนะครับ จากโคราช ที่เพิ่นฝากมาให้
ค่ะ
คุณแม่จันลาเพื่อกระท่า ผมมาเปิดนะครับ พอดีโทรศัพท์เพิ่นเสียมันก็เลย บ่รู้ว่ามันฮอดหรือยัง
แมน
เอา
ครับ
เอาเบอร์ไอ้เจ้าไว้เลยนะ
เอาไว้ให้เราได้บ่แม่นเนาะ เคยไว้ให้เดี๋ยวเดี๋ยวจดให้อีกก็ได้ครับ
ค่อยบริทักเข้าไปหาบิน
อืม
เพื่อนกันเจ้าละ
คือสิหาบ่เห็นซะ
เจ้าเจ้าคิดเลยว่า
ฮะ
ไปไปไปมามาที่เป็นญาติกันเลย
<laughs> อ่ะคุณแม่ขอบคุณเพื่อนนะ
ขอบคุณค่ะ คุณแม่ยังก็
ลุงตีกัน
คุณแม่ดวงกมล
คุณแม่ดวงกระมงโคราชเด้อค่ะเด้อขอให้ท่านจงอายุมั่นขวัญยืนเด้อค่ะ
ญาติกันเนาะ
สิ่งของที่มอบมาให้แม่จันลามอบซ้ำนี้ขอให้พันพันส่วนที่ กลับคืนไปหาคุณแม่ให้คุณแม่จงมีแต่ความสุขกายสุขใจเด้อค่ะโรคภัยก็จะให้มีเด้อค่ะ ถ้ามีโรคมีภัยก็ขอให้ไปในสายลมปีนี้นี่งานขอให้คุณแม่จง มีแต่ความสุขจงมีแต่สุขกายสุขใจค่ะขอขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะ เด้อขอขอบพระคุณหลาย ๆ ค่ะ ได้รับแล้วค่ะมื้อนี้ค่ะ
อืมโอเค
กับบ่าวญ้อเพิ่นมาเปิด พอดีเพิ่นมาถ่ายทำวิดีโอให้พร้อมค่ะ เพราะว่า น้องตั้งกับบ่มีโทรศัพท์ค่ะ แม่แต่ลาก็มีโทรศัพท์พอดีบ่าวญ้อมาพอดีค่ะค่ะ ขอขอบพระคุณท่านทุกทุกท่านค่ะ ที่มีสิ่งเมตตาที่ให้กำลังแรงใจไปนานๆค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ
ครับ โอเค อันนี้คือ ภาพการแกะกล่องนะครับ Fc เพิ่น ส่งมาให้จากโคราชนะครับ พอดีเมื่อวานนี้ผมกลับบ่ได้ว่างมาแต่เที่ยงแล้วก็บ่ได้ว่างมาอีกตอนแรงพอเด่นเพิ่นบอก
บอก
ว่าอันนั้นมาผมก็เลยบอกว่าให้ท่าเขาเด้อมือใหม่จึงมาเพราะว่ามื้อนี้ก็ ไปซื้อพระอยู่อากาศก็เลยมานี่เลยครับ
แม่เป็นท่าเลย ค่ะเพิ่นมาถ่ายให้
อืมก็ขอบคุณ ทุกคนนะครับที่มีความรักความหวังดีกับคุณแม่แล้วก็ส่งของมาให้
ค่ะ
เรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณแทนคุณแม่นำนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ ส่งสิ่งของมาให้จริงๆครับผมโอเคไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ